ทำไมพ่อไม่ถือเอา
ขี้เกียจมันเผื่อได้ปีนไงไม่รู้ว่าต้องปีนไม่ปีนไง
ไม่ได้ปี
ถือเอา ไม่ได้ปีนเดินแบบนี้
เดินมากินขนมชิวๆใช่ไหม
ถ่ายไม่สวย แบบประมาณว่า ดูแปลกๆตาม อย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยเวลาถ่ายแล้วแม่จะบอกว่าเนี่ย ถ่ายให้ดู
แต่อะไรไอ้ต้นนี้ให้หนูดูหน่อยหนูคิดว่าต้นนี้เป็นอะไร
เวลาเราถ่าย เราให้มันโฟกัส
สวย
เราต้องกดให้มันโฟกัส
อันนี้คุณพ่อไม่บันทึกคลิป
อ๋อนี่ใส่เกาะอก
มันนี่ ไม่ต้องถือ
ไม่ต้องถือ มี item เพิ่ม
มันก็จะมีมาเรื่อย
ใช่ผุดมาเรื่อยๆ item
ๆ
มันคืออะไรปืนเหรอหรืออะไร
อีกว่านี้เอาไปผูกกับเจ้าหน้าที่ก็ได้เขาจะได้อธิบายเรา
อากาศกำลังดีเลย
เออ
มีแดดด้วย
มันอยู่ในห้องแอร์เลย10 องศา โอ้โหใส่หมวกสีเขียวเหมือนกันเลย เหมือนเตรียมกันมาเลย
หมวกเรือนป่าต้องสีเขียวสิ
ไม่ดู
สบายใจ
ดูไว้เฉย
ลานสุริยันนะครับ
เรือนประดับ
โอ้โห เราอยู่จุดไหนตอนนี้ จุดหนึ่งหรือเปล่า
นี่อยู่ทางเข้านี่
อ๋ออยู่จุดหนึ่ง
ปกติเราเดินมาทางนี้ปึ๊บมันจะมีบ้านพักเข้าไปข้างใน
ที่จอดรถ
แล้วก็เรือนประทับเมื่อก่อนจะมี ที่ประทับของมีวัง
ศึกษาธรรมชาติลานสุริยัน
มันมีหลาย
ประมาณ 1.6 กิโล
มันมีหลายเส้นไงตอนที่เราเข้ามาเห็นมันมีป้ายเพียบเลยว่าร้านเส้นนู้นเส้นนี้เส้นนั้น
หลายจุดใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ที่ความยาวแต่เนี้ยคือความยาวสั้นๆ
1.6
สบาย
ทรายขาว
อันนี้ไอ้เฟิร์นตีนตุ๊กแก
มัน สวยอะเนาะ
ตีนตุ๊กโตหรือว่าตีนตุ๊กแก เฟิร์นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กโต
เห็นไหมเดินภูเขาที่ไหนมีทรายสีขาวเห็นปะล่ะ
โอ้นี่เนี่ย
มันแห้งก็ถ่ายนะลูกนะ
ใช้โหมดนี่เลย
หมดอะไรพ่อ
โหมดส่วนบุคคล
หมดส่วนบุคคล
มันจะได้หน้าชัดหลังเบอร์ จะได้ดู อ๋อ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
พ่อถ่ายรูป
ได้อยู่สวยดี
มีสีชมพูของหนูด้วย
สวยสวยสวย
สวย
แต่หน้าจอแล้วถ่ายลูกไป
แต่หน้าจอมันจะถ่าย
แล้วก็ไว้ดูเป็นที่ระลึก
ไม่ถ่ายหางกระรอกมาแม่ถ่ายให้ดูไม่หนูถ่ายกับหางกระรอก
ไม่เอาไม่อยากถ่ายกับหางกระรอก
แม่ถ่าย
เรื่องอากาศ
เราจะเอาฟิลเตอร์มาใส่
ไหน
แม่ชัดหางกระรอกเบอร์
อ๋อ นี่ไงที่เราไปขายสิงโต
ใช่สิงโตอยู่ข้างล่างแล้วนะ นี่ นี่ดอก ผมเคยมาถ่าย สิงโตอยู่แถวเนี้ย
เอออยู่ด้านล่างนะครับ
ใช่ไหม
สิงโตไอ้นั่นน่ะ สิงโตขยุกขยุยอันนี้ เรื่องใบสี
ดอกเล็กๆตอนนี้สิงโตเข้าป่าอยู่แล้วครับ
ว้าวสวยมากเลยน้องหนูอันดาลูกหันมาหน่อยลูก
นี่จะเป็นบ้านพัก
หนึ่งสองสาม
ครับ
สวยนะนี่ดูสิดูแม่สิลูกเห็นไหม
นี่ก็จะเป็นตำหนัก
ปีที่แล้ว
เรือนประทับแรม
ว้าวดูแม่สิ
นี่ไง ดอกมันยังจุ่มอยู่
อย่างกับไอ้
อยู่นี่มีลิงไหมครับ
มีครับมีข้างล่างนี่แบบปาก
นี่ไง ปลายฝนต้องเข้าไปดูสิดอกไม้อะเจ้าหน้าที่ถ่ายไว้ปลายฝนต้นหนาว
นี่ลาย
ตอนนั้นเรามานี่น้ำเต็ม
เฮ้ยหนาว
อยากออกกำลังกาย
ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลา เนี่ยไม่มีเหงื่อสักหยด
ผิดแผนเลยอันดาหนาวเลย
เออเขาเอามาให้บางเกินตอนแรกเขายิ่งจะไม่เอามาตัวเอง
หืม
เขาคิดว่าโอ๊ยกลางวันเดินเดินบนหลังภูมันต้องร้อนแน่ๆพอดี
ผิดตลอดแก
น่าจะหมดแล้วนะ
โอ้หนาปึกเลยนะดอกไม้ตลอดไง ก็ได้ถ่ายเอาช่วงที่ดอกสวยที่สุด
เพลงดูอันดาจริงจังมาก เดี๋ยวไปถ่ายอยู่ภูกระดึงต่อลูกชวนใบหม่อนด้วย
ดึงออกมาอันเดียวนี่จะมีสาม
อ๋อนี่คือสวนสามใบ
สามใบ
อันนี้คือสวนหางกระรอก
ครับหางกระรอกคือว่าสน
ต้นสนอ๋อต้นสนมีหลายแบบ
เนี่ยเลยลูกที่เขาเก็บมาเนี่ย
ที่
เนี่ย
แล้วมันจะมีอะไรนะสนบริพัตรเหรอคะใช่ไหม
สนทรายสนทรายสนเล็กๆอะครับ คือสนภูเขาเขาเรียกว่าสนมันอยู่ป่าดินทรายอะครับ
แม่พ่อดู
โอ้ถ่ายเก่งจังเลยลูก
สีชมพูกับสี
มันเหมือนแบบ
เขียว
เฮ้ยสวยดีอ่ะ มีหลายโทนสีดีลูกหนูไปจ้างภาพอาชีพได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วเราก็จะส่งไป
ก็จะเป็นแบบ
ชักชวนคนอื่นมาต่อ
รวงข้าว รวงข้าวนี่คือสิงโตรวงข้าว
ดอกสวยโอ้ยถ้ามีดอกแบบสีสวยๆอย่างเงี้ยดาได้โฟกัสสวยๆนะ
ไอ้นี่
ถ่ายรูปโฟกัสสวยๆมาเราเตะเห็นไหม
มีไหมครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะหาตัวไหนไปได้อะ
อืมต้องแพงมากๆเข้าป่าไปเอา
มันผลไม่มี
ก็ถามเจ้าหน้าที่ใบเมเปิลใบหนึ่งก็30,000นะถ้าออกไปอะ
โอ้โห
คราวที่แล้วเรามาเราไม่เจอดอกนี่หาพ่อ
ดอกฟักหมู
นะซูมมันจะไม่ชัดหรอกห้ามซูมหรอก
เนี่ยยอดใหญ่ๆ
ถ้าซูมจะไม่ชัดหรอก
น้ำพริกอะเนี่ยอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
ถ่ายไม่ค่อยเห็นเพราะว่าโฟกัสมันแค่สี
ไม่เอาตรงนี้นะ
กวางกินไป กวางก็กัด
ถ่ายอยู่ เหี้ยสิวขึ้นหน้า
โอ้ยกล้องขี้โหลเนาะ
โอ้ตามราคา 490 ก็บอกแล้วมันขายไม่ออกขายไม่ออกกันมาเลหลัง
ขี้โหลแม่หลาย กินเดี๋ยวบอกขนมเหรอ หนูจำได้ไหมหนูถ่ายไปหลายรูปแล้ว
อันไหน
น่ะ
ไหนอ่ะ
ดอกอะไร
นี่ไง ชื่ออะไร นี่
อันด้าสีชมพูโลกใกล้ๆเนาะ
สีชมพูเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรนะจำได้ไหม
อ่ะนั่งถ่ายนั่งถ่ายแล้วนั่งถ่ายแล้วนั่งถ่ายแล้ว
เรื่องน้ำต้น
เรื่องน้ำต้น หนูจำได้ไหมว่าหนูเคยถ่ายยัง
ชมพูกับสีส้มด้วยกันเลยเหรอลูกถ่ายไหม
อันไหนไปจับอย่าไปจับลูก
ไม่มันเหี่ยว
เป็นไร
สีชมพูกับสีส้ม
หนูดูเท้าหนูหนูเหยียบต้นไม้หรือเปล่านะ
ไหน
ไม่เหยียบเลย สิงโตปากนกแก้วนะครับออกตุลาอันนี้ออกตุลา
ส่วนมากพวกกล้วยไม้พวกดอกต่างๆ มันไม่ค่อยมีกลิ่นใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นดอกไม่มีกลิ่น
ใช่ครับกล้วยไม้ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
นี่มันแต่ละหน้าแต่ฤดู มันก็
สีสวยดีครับ
ถ้าหน้าฝนนี่มันสด ออกอะ
พ่อไม่หมอนถ่ายเยอะเลยไม่มา อันนี้ถึงครึ่งทางแล้วยังครับ
ยังครับ
โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยกะเพราไข่ดาว
มันต้องไปไอ้ตรงไอ้นู่นหินนกกระบานู่นก่อน
อันดาลูกยังไม่ถึงครึ่งทางไงลูกว่าทำเวลาหน่อยลูก เดี๋ยวกะเพราไข่ดาวพ่อหมดร้านก่อน
เวอร์เวอร์พ่อ
แม่ดู
ไม่หมอนทำอะไร
แม่ดู
อ่ะเสียงลม
เอ้า
เวอร์ น่ากลัวลูก
พอเจอจริงๆก็กลัวกรี๊ดแตกบอกอยากเจออยากเจอพอเจอก็กลัวก็ฉันอยากก็ฉันชอบงูอ่ะ เรื่องงูไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มีใบไม้ อยู่ในมือฉันงูไม่ใช่ว่า
รากไม้
มันจากพื้นดินขึ้นมาเหรอ
ดันขึ้นมาไง
อ๋อนึกว่าน้ำฝน
ต้นน้
คำว่าต้นน้ำคือมันขุดจากใต้ดิน
ธรรมชาติมันสร้างเหมือนเป็นสิว
มันหมุนเวียนนะ
มันจะ
หมุนเวียน
รวมกันแล้วก็ดันขึ้นมาบนที่สูง
หมุนเวียน
โลกใบนี้มันถูกออกแบบมาแล้ว
เนี่ยเตงถ้าไม่มีภูเขาไม่มีแล้วก็น้ำก็หายหมด
มันอาจจะกักเก็บอยู่ข้างในนะ
ความเย็น
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ทำไมลูกแดงๆมันไม่ชัดล่ะลูก
โฟกัสมันไปตกตรงอื่นไง
ของอันดาเนี่ย ลองถ่ายเป็นโหมดธรรมดาดูนะ
โฟกัสมันไปตกตรงอื่นมันก็เลยไม่ชัด
ไม่ใช่ไหม เออ
พอใช้มันลำบาก พอใจคักได้ขึ้นเขาคน
ใช่ชมธรรมชาติ
เต็ง